สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตอมอรีแอค นะครับผมวันนี้ตอมอจะมา React Test of Time โฟร์ อีฟ มีอีกไหมจ้า <laughs> ตอมอรีแอค วันนี้นะครับผมอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงดังของ kamikaze เลยก็คือเพลงมีอีกไหม ที่บ้านเธอมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนไหมเธอมีอีกไหมมีอีกไหมที่น่ารักเหมือนเธอกันเดินกันตลาดเดินกันเดินกันเดินเป็นเพลงที่ เราค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้าง famous พอสมควรนะครับผมวันนี้เราก็เลยอยากที่จะมาดูซิว่าในเวอร์ชัน โฟร์ อีฟ เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค อุ้ยชุดตาออมเหรอ
ไม่ว่าจะ Monday ไม่ว่าจะ Tuesday หรือจะ Wednesday Thursday Friday Saturday ทุกวันเป็น Sunshine Day
<laughs> เออ
ชอบที่เธอยิ้มชอบที่เธอคิดชอบที่เธอเป็นกันเองกับใครต่อใครทั้งที่ไม่สนิทใครก็มีสิทธิ์หลงรักเธอ
ใครใครมันจะไม่รักฉันเป็นแค่คน
ที่หลงรักเธอ
แต่ฉันไม่เป็นไอ้คน
ที่รุมแย่งเธอ
เออ
คน
ที่เธอจะมาละ
เออ
ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไหมเธอมีอีกไหมที่น่ารักเหมือนเธอ
ฉันจะไม่ตื้อเธอหรอกให้ฉันได้มีทางออกแล้วฉันจะลองไปบอกรัก
ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนที่เหมือนเธอ
แค่ตัวให้ฉันได้พูดว่า love you ฉันจะไม่ตื้อเธอหรอกให้ฉันได้มีทางออกฉันคงจะมีความสุขน่าดู
นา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  ว้าว
ก็ลองมาหมดแล้วก็ลองจนเป็นฟืนลองไปมองลองไปแลลองไปแค่
โอ้ ดีมาก
หัวใจ
เสียงพี่ไมค์ดีมากเลยอะ
ไปหาเธอ
ใจมันจะตั้งแต่เธอเท่านั้น
ชอบที่เธอยิ้ม
ว้าว
เธอคิด
ว้าว
เธอเป็นกันเองกับใครต่อใครทั้งที่ไม่สนิทใครก็มีสิทธิ์หลงรักเธอ
ใครใครมันจะไม่รัก
ก็ฉันเป็นแค่อีกคน
ที่หลงรักเธอ
แต่จะไม่เป็นอีกคน
ที่หลงรักเธอ
ฉันไม่ใช่อีกคนที่เธอจะมารัก ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไหมเธอ
มีอีกไหมที่น่ารักเหมือนเธอ
ฉันจะไม่ตื้อเธอหรอกให้ฉันได้มี ทางออก แล้วฉันจะลองไปบอกรัก
ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนที่เหมือนเธอแค่ขอให้ฉันได้พูดว่า love you
ฉันจะไม่ตื้อเธอหรอก ให้ฉันได้มีทางออก ฉันคงจะมีความสุขน่าดู
นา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  ว้าว
January, I'm so lonely with nobody.
ว้าว
February, the nigga young still busy.
Forget about March, April, May.
If whatever so I keep looking for you. This only thing you should know. All of the time I said I'm looking for the one that is right.
Whoa.
So out whatever you like, no matter black or white.
It's gonna look and gonna make it. I get all my life for you and you and you.
ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนไหมเธอ
มีอีกไหมมีอีกไหมที่น่ารักเหมือนเธอ ฉันจะไม่ตื้อเธอรอ ให้ฉันได้มีทางออก และฉันจะลองไปบอกรัก
ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนที่เหมือนเธอแค่ขอให้ฉันได้พูดว่า love you ฉันจะไม่ตื้อเธอหรอกให้ฉันได้มีทางออก ฉันคงจะมีความสุขน่าดู
ดีมากเลย มีอีกไหมอะแบบเนี้ยมีอีกไหม ตอมอรีแอค ที่บ้านจะมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกคนไหมเธอ มีอีกไหม มีอีกไหม มีน่ารักเหมือนเธอโอ้ยดีมากเลยอ่ะ อยากดูอีกอ่ะ มีเพลงอะไรที่อยากให้ดูอีกดีกว่า คอมเมนต์มานะครับผม อยากจะรู้ว่า อยากให้ตอมอ react เพลงอะไรอีกตอมอรู้สึกว่ามัน มันคือแบบเพลงยุค สิบ เออ ไม่ใช่ยุค เก้าสิบ นะ เป็นเพลงยุค สิบ แล้วนะ สองพันสิบ ที่ที่แบบเราโตมากับเพลงนี้เลยนะจ๊ะ เห็นมีอีกหลายเพลงเลยทั้งที่ Jasminica ร้อง ทั้งที่ Atlas ทั้งที่อ่าเวนิต้าและทั้งที่แบบ Jasmine กับ โฟร์ อีฟ อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ต้องมาแล้วไหม อยากให้ต้องมาดูไหนอีก คอมเมนต์เข้ามานะจ๊ะสำหรับวันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า โฟร์ อีฟ ยังน่ารักเหมือนเดิมแล้วเพลงนี้ปรับออกมาได้เหมือนเข้าปาก โฟร์ อีฟ มาก ๆ เลย บอกเลยว่าขอบคุณ อาร์ เอส ที่คิดโปรเจกต์ดีอย่างนี้ออกมานะจ๊ะ วันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ วันนี้ไปละ 안녕.